พี่น้องเอ๋ยเพิ่นว่าการทำเฮียนสมัยนี้ก้าวล้ำทันสมัย ไผอยากมีปัญญาให้ใส่ใจเฮียนฮู้ ครูบ่มีแต่ในห้องสอนเฮาให้ฮู้ปองล่องเบิ่งให้หอบด้านสิเห็นแจ้งแห่งวิชา ปรารถนาเฮียนฮู้ครูดีมีสู่บอนพี่น้องเอ๋ย สอนเฮาให้เก่งกล้ามโนตั้งให้จื้อเอาสั่นแล้วพี่น้องเอ๋ย10 นิ้วน้อยๆช่องวัวแดงแรงฤทธิ์นะครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อย่าลืมนะครับกดติดตามกด Subscribe ให้นำเด้อนะครับให้การสนับสนุนช่องโดยเกษตรอีสานยุคใหม่เบานิ้วค้นโกคือเก่านะครับ มื้อนี้นำพาพี่น้องนะครับไปเบิงฟาร์มงัวนะครับเป็นศูนย์อนุรักษ์เลี้ยงลูกโคกระบือเลยละนะครับอดุลฟาร์มนะครับเป็นฟาร์มติดถนนใหญ่ของคุณพ่ออดุลนะครับ แล้วก็ให้ลูกชายนะครับเป็นคนดูแลนะครับโอ้ฟาร์มใหญ่มีงัวมากกว่า80ควายเกือบ20แล้วก็ยังเป็นร้าน จำหน่ายพวกอาหารสัตว์ปุ๋ยทุกอย่างนะครับเกี่ยวกับการเกษตรพี่น้องแวะไปได้ส่วนในเรื่องของฟาร์มงัวนะครับมอบหมายให้ลูกชายนะครับโอ้ยังหน่อยแห้งนะครับลูกอยู่ฟาร์มพุ่นวสันไปหาวสันไปพ่อแล้วโอ้ เขาก็อยู่ม.3นะครับเอาไปเบิ่งนะครับในห้อยหน่อยเท่าแก่หน่อยเฮานะครับโอ้สุดยอดแห้ง
สวัสดีครับพี่น้องต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องงัวแดงแรงฤทธิ์ครับ มื้อนี้สีสันบรรยากาศครับมื้อนี้ อยู่ที่อดุลฟาร์ม บ่ได้เปิดราคางัวครับแต่พาพี่น้องมาชมงัวงาม นะครับ ตอกปกปกอยู่นี่คือเฒ่าแก่นะครับ อยู่ม.3เป็นลูกชายของพ่ออดุลฟาร์มนะครับสวัสดีครับน้องลาซื้อหยัง
ชื่อออมครับผม
น้องออมเนาะ
ครับ
อันเด็กงัวว่านี่จักปีแล้วน้อง
ผมก็ เลี้ยงมาตั้งแต่รุ่นพ่อใหญ่ก็ เป็น20 30แล้ว
อายุเท่าไรน้องเริ่มคำว่าคุกคีในฟาร์มงัวนี่
ก็ตั้งแต่2 ปีครับ
สอง
เดี๋ยวนี้ผมก็14เนาะครับ
โอ้ย2 ปี มันจะเห็นเราเป็นมา2 ปี
บ่ครับ2 ปี3 ปีผมก็เริ่มเข้ามาแล้ว ผมก็ไปตัดหญ้านำพ่อ
อายุ 2-3 ปี
ครับ
เริ่มเข้ามาฟาร์มงัวล่ะ
ครับบ้านก็อยู่นี่ล่ะ
คุกคีกับฟาร์มงัวนี่โดยตลอด
แม่นครับ
โอ้ยายน้องคนพาชมงัวนะครับอันนี้นะครับเป็นงัวตัวผู้นะครับของฟาร์มอดุลฟาร์มนะครับของน้องออม อันมีใบหลอดทุกตัวสมน้อง
แม่นครับก็สมหลอดเบิดทุกตัว
สมหลอดทุกตัว
ครับผม
โอ้มีตัวงามครับรุ่นเดียวกันหมดเลยบ่นี่
ครับ
นี่ลูกยังครับตัวนี้แดงๆนี่
<laughs> จำบ่ได้ครับมันสมพ่อผมสมหลายตัว
บ่
ครับ
มีตัวงามครับงัวเถิกเพิ่น ขายกิโลหรือขายตัว
กันแล้วแต่ครับลางเทื่อเพิ่นก็มาเลือกไปเฮ็ดพ่อพันธุ์ลางเทื่อเพิ่นก็มา ก็มีม่วนคัด ขายเนื้อกับคัดเฮ็ดพ่อนำครับ
โอ้ครับ
ครับผม
เอาพี่น้องสนใจอยากมาคัดเพจพอพันธุ์ก็มาเบิงน้ำหนองเพิ่นเด้อนะครับ อดุลฟาร์ม พิกัดก็อยู่บ้านนี่ก็ว่านี่
บ้านดอนสาด
บ้านดอนศาสตร์ครับตำบลบุงหวาย
ครับผม
อำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลนะครับ ขอเบอร์โทรแน่นองละสักหน่อย
0872609354ครับ
มีงัวรุ่นๆนี่สำหรับงัวพอพันธุ์ ถ้าพี่น้องอยากได้มาคัดเอานะครับ มี เพิ่นจำบ่ได้ดอกว่าลูกตัวไหนเนี่ยเนาะ
ครับผม
มีอันนั้นเล่วันนั้น
ครับชาโลเล
ชาโลเล่ก็มีนะครับ แต่ว่าอยู่นี่ภูเบิดเนาะ
ครับของหลวงปู่เบิด
ของนี่ภูเบิดเลย แล้วก็มีตัวโซซ้ำๆกัน มีตัวงามครับพี่ บักย่างใหญ่เลย เอาพี่น้องอยากได้ก็มาเลือกเอานะครับ นี่เป็นแม่ลูกบ่
แม่นครับ
เพิ่นก็จะมีรุ่นแม่ลูกนำนะครับ
นี่แยกไว้มันเพิ่งคลอด
พึ่งคลอดนะครับนี่ใบหลอดทุกตัวบ่
มีตัวครับมีลูกเคฟทั้งสองเคฟ 31
ส่วนมากสม ลูกเคฟ 31ทั้งสอง
ครับผม ตัวผู้ทั้งสอง
แม่ว่างามเนาะแต่ว่าลูกงามแห้งแม่เป็นลำปีนำบ่
แม่นเกือบตายตัวดำ
โอ้แม่เพิ่นเกือบตายตัวดำ บ่สูงบ่ใหญ่ปานใดเนาะสูง130กว่าๆ
ครับ
แต่ลูกตัวพุ่นบ่ลูกเพิ่น
ครับลูกเพิ่นตัวผู้ละ
งามแห้งนะครับ ลูกตัวไกลๆนั่น ให้ลูกงามเนาะ
ครับ
ในนี่น้องออมมีงัวจักตัวครับอยู่นี่
80กว่าครับผม
ประมาณ80จำได้อยู่บ่งัวเจ้าของ
จำได้ครับ
ห่วยมันคือเก่งแท้ ด้านนี้เป็นงัว ลูกใหญ่แล้ว แม่นบ่น้อง
มันก็มี เพิ่งคลอดก็มีครับ
เพิ่งคลอดก็มี
ครับลูกใหญ่แล้วก็มีครับ
ลูกใหญ่แล้วก็มี ส่วนมากจะบ่ค่อยได้เอาออกบ่ครับน้องออม
ครับผมม่วนนี่เก็บ
ส่วนมากจะเก็บไว้
ครับ
บ่ค่อยได้เปิดออกเนาะ
ครับ
คือมันให้ลูกงามก็เก็บไว้
ครับ
โอ้ หลายนะครับงัวเพิ่น
ให้ลูกบ่ดีนมน้ำนมบ่ดีก็คัดออกครับ
ถ้าตัวใดดูบ่ดีน้ำนมบ่ดีคัดออก
ครับ
ด้านนี้เป็นงัวแม่สาวเนาะน้องออมเนาะ
ครับแม่น
ซื้อเขาอยู่บ่น้องเลยเป็นงัวลูกคอกอยู่นี่
ลูกคอกเบิดครับ
ลูกคอกเบิดเลย
แม่น
แสดงว่าส่วนมาก พ่ออดุลก็บ่ได้ซื้องัวเขาดิตอนนี้
แม่นครับบ่ได้ซื้อเขา
มีแต่ตัวใดบ่งามบ่ดีขายออก
ครับ
โอ
มันก็ออก้มาปีละ10กว่าปีละ20
ออกปีละ10ละ20
ครับ ประมาณปีละ20
ส่วนมากผสมแยกเพศบ่น้องหรือผสมเลย
ผสมเทียมเลยครับบ่
เทียมเลยบ่ได้แยก
ได้แยกครับ
แต่ว่าได้ตัวแม่หลายนะครับเนาะ
ครับ มันก็มีแต่รุ่นมีเป็นรุ่น บางรุ่นก็ได้ตัวแม่หลายตัวผู้น้อย บางรุ่นก็ตัวผู้หลายตัวแม่น้อย
โอ้อยู่นี่ตัวแม่เบิดเลยมีแต่ตัวงามครับพี่น้องผสมแน่ละบ่น้อง
ผสมเริ่มผสมแล้วครับ
เริ่มผสมก็มี
ครับ
ยาวใหญ่หนาแห้งเนาะ
ครับ
อันเริ่มคุกขี้มานี่มักอยู่บ่อย่างงัวนี่
มากครับผม
มักอยู่
ครับ
มักวังใดในงัวอ่ะ ในความรู้สึกเขาแบบว่ามักมึงไดเข้ามาเลี้ยงงัวนี่
ผมก็มักแบบมันง่ายมันสำบายใจเจ้าของนะครับ
บ่
ครับ
โอ้ถ้าปีละ10กว่าคันขายก็ได้บ่น้อยได้นี่ เนาะ
แม่น
ปีนี้ขายแน่ละบ่
ปีนี้ยังครับ
นั่งเลย
ครับ
โอ้เลี้ยงล้วนๆเลย แล้วก็ยังมีควายอีกนะครับเนาะจักตัวควายเจ้า
กล้วย16ครับ
ควาย16งัวประมาณ80นะครับ ด้านนี้นะครับเป็นแปลงหญ้า ของไอ้พ่อดุลนะครับ แล้วก็ลูกชายเพิ่นดูแล ปล่อยควายไปเลยสมน้องหรือมันหลุดไป
มันหลุดไปครับ
มันหลุดไป
ครับ
อยู่นี่มีควายหลายตัวเนาะตัวแม่งามๆเลย
ครับ
เขามาให้ราคาดีบ่น้องละ
ก็มาให้อยู่ครับแต่ก็บ่คันว่า
บ่ ใหญ่ๆสุดให้หลายปานใด
เคยให้350,000ครับ
350,000
ครับเด้อ
แต่บ่ทันขาย
ครับ
ห้วยควายเพิ่นมีแต่ตัวใหญ่นะครับสูง140นี่มี 2-3 ตัวอยู่ มี แม่ใหญ่สุด
ครับ
148โอ้
แต่ว่ามันก็บ่ทันถึงเกณฑ์งาม
บ่ทันงาม
ครับมันก็ส่ำพอเลี้ยง
พอเรียก
ครับ
<laughs> งามแล้ว ด้านนี้เป็นแบบไหนครับน้องละ
ตัวนี้เป็น งัวยานมครับ
งัวผึ่งยานมจักโตครับ อยู่นี่จักโตน้องละ
10 ตัวครับ
ยานมประมาณ10กว่า
ครับตัวผู้
ผู้วัดบ่นี่
ครับรุ่นตัวผู้
โอ้มีรุ่นนี้นะครับรุ่นตัวผู้ บ่ทันได้ขุน
ครับ
ผึ่งยานม
ครับ
มีเล่ก็มีบามันก็มี ลูกกระทบหูยาวหลายอยู่เนาะ
ครับก็มีแน่
มีตัวงามนะครับตัวผู้ก็มีตัวงามส่วนมากผสมหลอดบ่เนาะ
ครับผสมหลอดเบิด
สมหลอดไปเลย
ครับ
หนามันงามนะครับนี่รอแห้งนี่ หนาใหญ่ๆเลยนะครับนี่ ประมาณวันหอดปีป่ะ
ถึงแล้วครับ
ประมาณปี
เพราะว่าก็ยามาได้2-3 เดือนละ
โอ้ ปกติเลี้ยงแบบใดน้องล่ะอาหาร
อาหารก็เช้าแลงครับ
หญ้าบ่
หญ้าก็กินเบิดแล้วครับ
หญ้ากับฟาง
ครับ
แล้วก็อาหารคน
แม่นครับ
เป็นแบบกระสอบหรือเฮ็ดเอง
เป็นกระสอบครับบ่ได้เฮ็ด
เป็นอาหารกระสอบเลย
แม่นครับ
โอ้เนี่ยนะครับเป็นงัวรุ่นๆเกือบปีแล้วตัวผู้ไปเลย ด้านนี้เลยน้องลาเนี่ย
นี่เป็นแม่พันธุ์ครับ
ด้านนี้คัดไว้เป็นแม่บอกแม่พันธุ์
ครับ
แม่สาวตัวนี้งามๆนี่
นี่ก็มีแม่สาวนำ
แม่สาวนำเนาะ
ครับ
โอ้งามแห้งตัวนี้ ใบหลอดไปเลยงามนะครับมีตัวงาม ด้านนี้เป็นแม่เล่นะครับใหญ่แห้ง ซ้ำสร้างนี่ เล่ของแท้นะครับนี่มันได้ลูกจักตัวของหลายตัวใหญ่นี่
ได้ ได้ตัวหนึ่งครับ
ได้ลูกตัวหนึ่งแล้ว
ครับ
โอ้ใหญ่หนาแห้ง สูง150มีเนาะ
160อยู่ครับ
160ใหญ่แห้ง อันข้อมันยืดขึ้นท่วมหัวผมเลยนะครับมือบ่ถึงเลย
ครับ
ใหญ่แห้ง ใส่ลูกมัน
ลูกมันขายแล้ว
โอ้ขายลูกไปแล้ว
ครับลูกตัวผู้
โอ้เล่นะครับใหญ่แห้งเอาผู้ใดว่างัวเล่บ่ใหญ่ ใหญ่กว่านี้ก็สร้างแล้ว ใหญ่แห้งเนาะ นอกเหนือจากมีงัวมีควายแล้วนะครับทางอดุลฟาร์มก็ยังมีแกะนะครับ มีแกะแล้วก็มีแพะนำนะครับทั้งแกะทั้งแพะ แพะมีตัวงามครับ นี่คือฝูงแพะนะครับ ฝูงแพะของฟาร์มเพิ่น รวมไปถึงแกะนำนะครับมีแกะอยู่2ตัว บ่ค่าน้ำบักจับพ่อโต โอ้ ด้านนี้เป็น คอกแพะ กับแกะนะครับเนาะ
ครับ
นี่นะครับแพะกับแกะของน้องเพิ่น เฮ็ดเฮือนนี่มันอยู่อย่างดีตัวนี้ โอ้คุณ มันกินยังครับปกติ
กินอาหารเฟืองหญ้าครับ
เฟื่องหญ้าหัวหันนำบ่
หัวอาหารก็กิน
คลอดออกลูกใหม่บ่ตัวนี้
ครับคลอดแล้ว
นุ่มซ้ำมะพร้าวนี่แก่เลาะอยู่ จักปีแล้วน้องลาเพียงแพะนี่
5-6 ปีแล้วครับ
5-6 ปี
ครับ
ได้ขายอยู่
ขายครับ
มีขายนำเนาะ
ครับ
โอ้นี่เป็นบ้านแพะนะครับ เป็นรีสอร์ทหน่อยมันเลย
เรื่องแม่ท้อง
ด้านนี้เป็นงัว รวมๆนะครับมีทั้งแบบแม่ลูกแม่ท้องรวมๆกัน มันหล่นคอกเพิ่นก็ระบายออกมานะครับให้มันยางทั้งพี่ นอกเหนือจากงัวแล้วอดุลฟาร์มนะครับก็ยังมีม้าพร้อมเด้อนะครับพี่น้อง เลี้ยงฮอดม้า น้องออมครับม้าสองตัวนี้ ม้าผู้นี่ซื้อมาหยังซื้อมาหยัง
ซื้อมาไว้ถ้าขี่ครับ
ขี่
ครับ
ได้ขี่บ้างละบ่น้อง
ขี่ได้ทั้งสองครับก็ขี่อยู่
เจ้านี่นะขี่
ครับก็ขี่นำกันหลายๆคนก็ขี่
ขี่อ้อมฟาร์มอยู่นี่
ครับ
ห่วย
ขี่เล่นอยู่
ซื้อมาขี่
ครับ
มันบ่เตะบ่แลนบ่
ก็เตะครับหมา
<laughs> นะครับมื้อนี้กับพาพี่น้องชมพอสมควรนะครับ อดุลฟาร์มกับอยู่บ้านนอนสาดครับบุงหวาย ที่ถนนใหญ่เนาะ
ครับผม
พี่น้องอยากมาเล่นมาแวะก็ มาหาน้องคนใดนะครับน้องคนก็ดูแลอยู่ อายุยังหน่อยแห้งนะครับเป็นวัยรุ่นรุ่นใหม่ ที่มาเลี้ยงงัว มักงัว เอานี่ของคนที่หลายน้องออมสวัสดีครับ
สวัสดีครับครับ